ไม่ได้รักเขาเหรอ
ไม่ปฏิเสธจ้า
ว้ายโอ้ยคนแก่หัวใจจะวาย
แม่จ๋า
ลูกแม่มีความรักแม่ก็ดีใจ
จ้ะแม่นวลจันทร์ก็แล้วแต่แม่แหละจ้า
ถ้าอย่างนั้นขวัญฟ้ามาอยู่ด้วยกันเสียที่นี่ที่บ้านหลังนี้เลยแม่ยกนวลจันทร์ให้เลยจ้า
ครับแม่ จริงเหรอครับแม่ขอบคุณมากครับแม่ไม่ต้องห่วงนะ
จ้า
แม่ชายนู่น
จะดูแลให้ดีที่สุดแล้วเออแล้วพี่ไอ้วัน
นี่แม่
ไอ้วันใช่ไหม
ยังโสดอยู่เลยครับนี่อายุสี่สิบแล้วยังไม่มีเมียเลยครับ
เฮ้ย
โอ้
ไม่ถึง
ฮะ
แสดงว่า
ไม่ถึง
ในเรื่องในเรื่อง
อ๋อในเรื่องอายุสี่สิบ
รักพ่อรักแม่นะสิไม่อยากมีเมีย
อ๋อ
แต่ไม่ต้องกลัวนะในเมื่อยกนวลจันทร์ให้ฝันฟ้าไอ้วันก็ต้องได้เหมือนกันโน่นอีนวลละออนุ่นไงของแถมลูก
ยิ้มใหญ่เลยชอบ
นะ
ไม่เป็นไรแล้วครับแม่
ทำไมล่ะจ๊ะ
ผมมีเมียไม่ได้
อ้าว
ทำไมล่ะลูก
ถูกปลาปลากระเป้ากัดหมดแล้วฮะตั้งแต่เด็กเลย
นั่นอยู่กับแม่ต่อไปนะมึงนะ
จ้ะ
เออลืมถามไปเลย
ครับแม่
คุยกันตั้งหลายเรื่องไม่อยากจะรู้ว่าฝันฟ้ากับไอ้วันน่ะเป็นเฉลยมาจากซุ้มไหนกันล่ะลูก
อ๋อ
ไม่ถามลูก
แม่ครับพอดีว่าขวัญฟ้ากับพี่อ้ายวันผมสองคนเนี่ยไม่ได้เป็นเฉลยครับแม่
เหรอ
ขวัญฟ้ากับพี่อ้ายวันเป็นชาวเชียงของพ่อแม่ของขวัญฟ้ากับพี่อ้ายวันเนี่ยก็เสียไปตั้งหลายปีแล้วก็เลยอยู่กับพี่อ้ายวัน
มึงเป็นคนเชียงของเหรอ
แค่สองคน
รู้ว่าเป็นคนชาวเชียงของ
แม่ แม่จ๋าแม่
สร้างความโกรธให้กับ
แม่จ๋า แม่
เมืองกลาง
ใจเย็นก่อนจ้ะแม่แม่จ๋า
นี่มันอะไรกันเนี่ยนวลจันทร์
แม่ครับ
แม่ใจเย็นก่อนจ้ะ
แม่ครับ
นี่มันหมายความว่ายังไงจะให้สัญญากับแม่แล้วใช่ไหมว่าจะมาอยู่กับไอ้พวกเชียงของทุกคนไอ้กู
แม่จ๋าหนูจะไม่รู้ว่าพี่ขวัญฟ้าเขาเป็นชาวเชียงของแต่ว่านวลจันทร์ถูกไอ้พวกชาวเชียงของมันไล่ปั้มมาพี่ขวัญฟ้าเป็นคนช่วยเหลือนวลเอาไว้มันก็พิสูจน์ได้แล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะว่าพวกชาวเชียงของก็ไม่ได้เลวร้ายไปซะทุกคนพี่ขวัญฟ้าก็เป็นคนดีจริงๆนะจ๊ะแม่
ไม่ต้องพูดนี่ยังไม่ทันไรมึงออกตัวปกป้องไอ้พวกชาวเชียงของแล้วเหรอ
ไม่ใช่แม่ฟังนวล
แล้วมึงอยากไปผัวจนตัวสั่นให้ลูกไม่รักเด้
แม่ไม่ใช่
ทำไมทำไมไม่เชื่อฟังคำแม่แม่บอกลูกเลยใช่ไหม
แม่
ว่าแม่เกลียดไอ้พวกชาวเชียงของมันทุกคน
แม่ครับแม่อย่ารังเกียจผมเลยนะครับแม่
ลูกจะรักมันไม่ได้
แม่ครับผมรักน้องนวลจันทร์จริงๆนะแม่ผมดูแลน้องนวลจันทร์ผมดูแลแม่ได้แม่ให้โอกาสผมนะครับแม่
ไม่ต้องพูด
แม่อย่ารังเกียจผมเลยนะครับแม่
ไม่ กูไม่มีวันให้โอกาสไอ้พวกชาวเคียงของไอ้พวกชาชั่วสารเลวอย่างพวกมึง
แม่
ไม่มีวัน มึงรู้ไหม เพราะอะไร กูถึงเกลียดฝังใจนักหนา ไอ้พวกชาวเชียงของทุกคน กูปฏิญาณตนเอาไว้แล้วว่ากูจะไม่ให้อภัยพวกมัน เพราะพวกมึงฆ่าผัวกูไงเล่ามึงฆ่าผัวกู
แม่ แม่จ๋า แม่ใจเย็นๆก่อน
นวลจันทร์ลูกรู้ไหม ว่าไอ้พวกชาวเชียงของมันฆ่าพ่อของลูก เพราะฉะนั้น แม่ไม่มีวันลืมภาพเหตุการณ์วันนั้น ที่มันฆ่าพ่อของลูกต่อหน้าต่อตา ถ้าหากว่าลูกจะรักใคร ไม่ว่าไอ้คนคนนั้นจะยากดีมีจนแค่ไหน แม่ก็รับได้ แต่แม่รับไม่ได้คือผัวของลูกเป็นไอ้พวกเชียงของ
แม่
ออกไป
แม่จ๋าแม่ฟังนวลจันทร์ แต่ว่าพี่ขวัญฟ้าเขาไม่รู้ไม่เห็นอะไรด้วย แม่คือชีวิตของนวล นวลก็รักแม่เหมือนกัน พี่ขวัญฟ้าเขาเป็นคนดี นวลเชื่อ ว่าเขาจะดูแลแม่ เขาดูแลนวลเขาดูแลพวกเราทุกคนได้จริงๆนะจ๊ะ
นวลจันทร์
แม่จ๋า
นี่ลูกรักมันมากจริงๆด้วย นวลแม่ขอโทษ
แม่
ขอโทษที่แม่ด่า แม่ว่าลูกแรงเกินไป
ไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ
แม่เข้าใจแล้ว ว่าความรักของคนสองคนมันมีค่าแค่ไหน ถ้าลูกกับมันรักกันจริงแม่ก็จะไม่ห้ามอีกต่อไปแล้ว แม่ยอมให้ลูกกับมันรักกัน แล้วก็ดูแลกันไปจนตลอดชีวิต
จริงเหรอจ๊ะแม่
แม่ขอให้ลูกของแม่มีความสุข อยู่กับขวัญฟ้า จนตายจากกันไปข้างหนึ่งเลยนะลูกนะ
แม่
แม่ยอมแล้วแม่ยอมแล้ว
แม่พูดจริงใช่ไหม
ดาบเล่มนี้ นวลจันทร์รู้ใช่ไหม มันเป็นดาบที่พ่อของลูกรักมันมากที่สุดกับชีวิต และมันก็เป็นมรดกที่สุดท้าย ที่พ่อของเจ้าได้ให้แม่เอาไว้ แม่ขอมอบให้เป็นของขวัญของนวลจันทร์ในความรักครั้งนี้ของลูก
แม่
เจ้าจงดูแลดาบเล่มนี้ต่อจากแม่ไปกันแล้วกันนะลูกนะ
ทำไมแม่พูดแบบนี้ล่ะจ๊ะ
พี่พันเพชร
แม่จ๋า
ฉันทำหน้าที่ของเสร็จแล้ว ฉันทำดีที่สุดแล้ว
แม่
ถ้าดวงวิญญาณของพี่อยู่ที่ไหน จงรับรู้ ว่าฉันทำหน้าที่ของฉันเสร็จแล้วจริงๆและฉันก็ขอให้พี่พันเพชร มารับเมียด้วย
แล้วนางก็ตัดสินใจ เชือดคอตัวเองครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก่อนที่เธอจะสิ้นลมหายใจ
แม่
สายตาของเธอ มองเห็นเหรียญช้างสามเสียน
เป็นอะไรครับแม่ แม่หนูปรางแม่ครับแม่
ที่อยู่ที่คอเด็กหนุ่มคนนี้
แม่หนูปราง แม่หนูปราง
เธอรู้เลยว่า เด็กคนนี้เป็นใครมาจากไหน เหมือนว่าการตายของเธอจะมีความสุขเมื่อได้รู้ความจริง
แม่หนูปราง
แม่ตื่นมาก่อนสิจ้าแม่ ร่างแม่ ลมพับคู่ดาบของ พ่อ สุดจะร้องขอ กลับคืน ใช่จะขันข้อง มันคม คืน ลูกต้องนั่งฝืนใช่ฝัน ร่างแม่ลมพับ ดับเป็นผี ยกน้องให้พี่ขวัญฟ้า อย่าเปลี่ยนใจ ในวาจา พี่จงสัญญา ผ่านมัน
แม่หลับสนิท ทิ้งปริศนา
แม่จ๋า
กลับชี้โคชาสามเสียน ขวัญฟ้าสะดุด
แม่
หรือมีจุดเปลี่ยน
ทำไมทำแบบนี้จ๊ะ
อะไร อาจเพี้ยนแปรผัน น้องจะไม่ช้ำเพราะคำชาย สาบานไว้ ต่อหน้า พี่ยืนยัน ให้สัญญา จากปากควันฟ้า อย่าหวัน พี่ยืนยัน ให้สัญญา จะมีแต่ ขวัญฟ้า กับนวลจ จันทร์
แม่
เจ้าหนุ่มขวัญฟ้าสัญญา สาบานต่อหน้าดาบ
แม่ครับ ขวัญฟ้าจะขอสาบานต่อหน้าดาบเล่มนี้ของแม่ ว่าขวัญฟ้าจะขอรัก และจะดูแลนวลจันทร์ได้เท่ากับชีวิตของขวัญฟ้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขวัญฟ้าจะไม่ทอดทิ้งนวลจันทร์เด็ดขาด หากวันไหนที่ขวัญฟ้าผิดคำสาบาน ขอให้ชีวิตของขวัญฟ้า ต้องมีอันเป็นไป ด้วยดาบของแม่เล่มนี้ก็ไม่โดนปราง
สร้างความเสียใจให้กับขวัญฟ้าและนวลจันทร์ เหตุการณ์ทางด้านขวัญ